มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากหยิบมาเล่าให้ฟังก็คือการเมืองอเมริกาครับ เดี๋ยวเข้าสู่ปีใหม่ อีกไม่กี่สัปดาห์ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก่อนการรับตำแหน่งเนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ให้ความเห็นหลายต่อหลายเรื่อง ประกาศหลายต่อหลายเรื่อง ถึงแม้จะให้ความเห็นหลายเรื่อง ประกาศหลายต่อหลายเรื่อง แต่ตอนนี้กระแสสังคมอเมริกันกำลังตั้งคำถามค่อนข้างมากทีเดียวว่าเอ๊ะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกำลังที่จะมอบอำนาจใกล้ชิดสนิทสนมกับอีลอน มัสก์มากเกินไปหรือไม่ ถึงขั้นมอบอำนาจประธานาธิบดีให้อีลอน มัสก์แบบนั้นหรือเปล่า หรือถึงขั้นที่อีลอน มัสก์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทครอบงำแทรกแซงการบริหารการตัดสินใจของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อเข้ารับตำแหน่งหรือไม่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกจับตาและพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าชื่ออีลอน มัสก์เนี่ยคนหนึ่งคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เขากลายมาเป็นคนใกล้ชิดติดตัวว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แทบจะตลอดเวลา ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการเปิดเผยมาจากว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเขาจะตั้งอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นผู้นำหน่วยงานที่ดูแลเรื่องประสิทธิภาพของรัฐบาล เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรื้อระบบราชการโดยเฉพาะหลังจากที่อีลอน มัสก์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญช่วยหาเสียง เป็นนายทุนรายใหญ่จนทำให้เขาชนะการเลือกตั้งขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ แต่ว่า พอเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยคนก็มองบทบาทของอีลอน มัสก์ว่าโอ้โหเขาน่าจะไม่ได้เข้ามาในตำแหน่งที่ทรัมป์แต่งตั้งแค่นั้นนะ ไม่ได้มาดูแค่เรื่องของการ ว่ารัฐบาลหน่วยงานของรัฐมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนตัดงบประมาณตรงไหนบ้าง ยิ่งนับวันเนี่ยดูเหมือนอีลอน มัสก์ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีอิทธิพลเยอะกว่านั้นมาก จนทำให้อีกฝ่ายก็คือสมาชิกพรรคเดโมแครตบางคนถึงกับออกมาแซะแล้วล่ะครับว่าอีลอน มัสก์คือประธานาธิบดีสหรัฐตัวจริง ไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์ที่ได้รับการเลือกตั้งมา กระแสที่ว่านี้ ว่าอีลอน มัสก์จะใช้อิทธิพลครอบงำว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ถูกพูดถึงเยอะขึ้นหลังจากที่อีลอน มัสก์เข้ามามีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจผ่านร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลกลางที่พรรครีพับลิกันและเดโมแครตทั้งสองพรรค มีกำหนดลงมติให้การรับรองในสภาคองเกรสก่อนจะถึงกำหนดเส้นตายที่รัฐบาลซึ่งตอนนี้ยังอยู่ภายใต้การบริหารของโจไบเดนจะถูกชัตดาวน์ทางการคลังไม่สามารถบริหารประเทศต่อไปได้หากผ่านพ้นเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมไปแล้วเพราะจะไม่มีงบประมาณมาใช้จ่ายอีกต่อไปปรากฏว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนถึงเส้นตายไม่กี่วันเนี่ยทั้งอีลอน มัสก์และก็โดนัลด์ ทรัมป์ต่างออกมาคัดค้านร่างงบประมาณดังกล่าว แม้ก่อนที่ร่างกฎหมายนี้จะถูกส่งเข้าสภาพรรครีพับลิกันและเดโมแครตก็ตกลงกันแล้ว แต่อีลอน มัสก์กับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยก็ยังไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ เพราะต้องการให้ยกเลิกข้อจำกัด ด้านเพดานหนี้ก่อนที่เขาจะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ ก็เลยเกิดความกังวลครับว่าการยกเลิกข้อจำกัดเพดานหนี้จะทำให้รัฐบาลชุดใหม่ก่อหนี้เพิ่มได้มหาศาลหรือไม่ ที่น่าสนใจก็คือคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างหนักแน่น ไม่ใช่โดนัลด์ ทรัมป์นะครับ แต่เป็นอีลอน มัสก์ที่ ดูเหมือนว่าจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ย้ำแล้วย้ำอีก โดยอีลอน มัสก์เนี่ยได้ใช้ X ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เขาซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โพสต์กดดันสสพรรครีพับลิกันที่ครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ ไม่ให้ยอมรับร่างกฎหมายงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาลกลาง แล้วไม่ใช่โพสต์เดียวนะครับ โพสต์เป็นร้อยๆโพสต์ กล่าวอ้างต่างๆนานา บางเรื่องเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงด้วยซ้ำ จนเกิดเป็นกระแสต่อต้านร่างกฎหมายนี้ในสภาก่อนจะมีการลงมติ ก่อนจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวจากโดนัลด์ ทรัมป์ตามหลังมาครับ เพื่อกดดันไม่ให้สมาชิกพรรครีพับลิกันยอมรับร่างกฎหมายนี้ ถึงกับมีการข่มขู่เลยครับ ว่าจะไม่สนับสนุนสมาชิกสภาที่ไม่ยอมทำตามข้อเสนอของเขา จนร่างกฎหมายงบประมาณนี้ถูกปัดตกไป เพราะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสสรีพับลิกัน ก็เลยต้องมีการเจรจากันอีกรอบก่อนที่ทั้งสองพรรคจะหอหาข้อยุติกันได้ก่อนเส้นตายเพียงเฉียดฉิว โดยไม่การไม่มีการเพิ่มเรื่องการระงับข้อจำกัดด้านเพดานหนี้ ตามความต้องการของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้าไปด้วย ทำให้ถูกมองว่าเป็นการท้าทายครั้งสำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกภายในพรรครีพับลิกันเอง ที่สมาชิกบางส่วนไม่เห็นด้วยกับความพยายามในการรวบอำนาจของทรัมป์ แต่คำถามที่สำคัญตามมาก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการลงมติครั้งแรกหลังจากที่อีลอน มัสก์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงมติร่างกฎหมายงบประมาณ จนมีกระแสต่อต้านเกิดขึ้นมา เรื่องนี้แสดงให้เห็นหรือไม่ว่าอีลอน มัสก์เป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมากในพรรครีพับลิกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลที่เขามีต่อว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จนถึงกับที่มีสสพรรคเดโมแครตบางคนพูดเสียดสีขึ้นมาว่าอีลอน มัสก์เป็นประธานาธิบดีมัสก์แล้วเรื่องนี้ก็บานปลายเป็นกระแสความไม่พอใจในสังคมอเมริกัน ที่หลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับการที่มหาเศรษฐีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคนนี้จะเข้ามามีอิทธิพลในรัฐบาล พอมีคำเสียดสีดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆก็ร้อนไปถึงโดนัลด์ ทรัมป์นะครับว่าที่ประธานาธิบดีตัวจริงต้องออกมาแก้ตัวปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าเขาถูกอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีคนสนิทแย่งตำแหน่งผู้นำสหรัฐขนาดนั้นเลย โดยโดนัลด์ ทรัมป์ยืนยันนะครับว่าที่บางคนคิดว่าเขาสละตำแหน่งให้อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นเรื่องแต่งที่ไม่มีมูลเลยสักนิด และต่อให้อีลอน มัสก์จะต้องการเป็นประธานาธิบดีจริงๆ เขาก็เป็นไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าในรัฐธรรมนูญสหรัฐมีข้อกำหนดชัดเจน ว่าประธานาธิบดีจะต้องเป็นพลเมืองสหรัฐโดยกำเนิด แต่มัสก์เนี่ยเกิดที่แอฟริกาใต้ ทรัมป์พูดเรื่องนี้ขณะที่เขาไปร่วมงาน America Fest ของ Turning Point ยู เอส เอ ที่เมืองฟินิกซ์ รัฐแอริโซนาเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานชุมนุมงานแรกหลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาประกาศกับผู้สนับสนุนหลายพันคนที่มาต้อนรับครับ บอกเลยว่าผมบอกได้เลยว่าไม่ เขาจะไม่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี และผมก็ยังปลอดภัยในตำแหน่งนี้อยู่ คุณรู้ไหมทำไมเขาถึงเป็นไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เกิดในประเทศนี้ โดยอีลอน มัสก์เกิดที่กรุงพริทอเรียของแอฟริกาใต้นะครับ ทำให้เขามีสัญชาติแอฟริกาใต้ตามบิดามาตั้งแต่กำเนิด และถือสัญชาติแคนาดาตามมารดาด้วย อีลอน มัสก์เพิ่งจะมาได้สัญชาติอเมริกัน เมื่อปี สองพันสอง นี่เอง นี่เป็นคำชี้แจงจากว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์หลังจากที่เขาถูกวิจารณ์มาตลอด ว่าเอ อิทธิพลของอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่เหนียวแน่น และได้รับการขนานนามว่าซาร์แห่งประสิทธิภาพของทรัมป์เนี่ย มันเกินไปหรือเปล่า มันครอบงำเกินไปไหม จนถึงขั้นถูกมองว่าอีลอน มัสก์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนที่กุมบังเหียน รัฐบาลทรัมป์สองตัวจริงด้วยนะครับ ทุกคนมีความเห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมคิดว่าหลายคนก็คงเห็น ท่าทีของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์และความสนิทสนม กับอีลอน มัสก์เป็นอย่างมาก คำถามก็คืออีลอน มัสก์ดูจะมีบทบาทมีอิทธิพลต่อโดนัลด์ ทรัมป์มากเกินไปหรือเปล่า วันนี้เราทำโพลด้วยนะครับ มีคนตอบโพลพอสมควรเลย ตอนนี้มีคนตอบโพลไป สามร้อยแปดสิบ โหวต บอกว่าอีลอน มัสก์มีอิทธิพลต่อโดนัลด์ ทรัมป์มากไปไหม ปรากฏว่าส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกว่ามีอิทธิพลมากไป ขณะที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่มีอิทธิพลมากพอครับ สนุกสนุกกันนะครับ ชวนคุยแสดงความเห็นกันในเรื่องที่เกิดขึ้นสถานการณ์ต่างประเทศใกล้ชิดกับเรา มากๆเลยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.